สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ h i l a m i Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกที่จะช่วยไขความลับจักรวาลให้คุณรู้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมกราคม แต่เป็นเรื่องราวความรักล้วนๆเลยนะคะ ชาวตุลหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม จนถึง 23 ตุลาคม คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีตุลตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เอาล่ะ คลิปนี้มาดูกันนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ความรักของชาวตุลจะเป็นยังไงบ้างนะ อาจารย์เลือกไพ่ไว้แล้วนะคะ ทั้ง 3 กอง กองแรกคือคนโสด กองที่ 2 คือคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กองที่ 3 คือคนที่มีคู่ แล้วก็เรื่องของดวงดาวก็ประกอบมาให้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เอาละในเรื่องของดวงดาวนั้นที่อาจารย์บอกนะ เดือนมกราคมดาวทำมุมไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในเรือนความรักเอ่ยในเรือนโรแมนต์เอ่ยไม่ได้มีดาวเข้าไปสถิตมากสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่เดือนที่สำคัญในเรื่องราวความรักของชาวราศีตุลค่ะ แต่มาดูในส่วนของไพ่ประกอบนิดนึงนะคะ เอาล่ะนะคะไพ่9ดาบขึ้นมาคนโสดเนาะ Two of Pentacles 2 เหรียญแล้วก็ The Lover ไพ่ Oracle คุณได้ Hidden Feeling นะคะบ่งบอกในลักษณะอะไรล่ะ คนที่โสดมีเกณฑ์พบคู่ไหมอาจารย์ว่ามีล่ะนะคะ คุณก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่เป็นลักษณะของคู่จร เดินเข้ามาในชีวิตคุณ แต่อาจารย์มองว่าลักษณะของการพบคู่ของคนโสดในเดือนมกราคมอาจจะไม่ได้ดีนักนะคะไม่ได้ส่งผลที่ดีกับคุณนัก เป็นไปได้คุณอาจจะเอาพลังงานไปโฟกัสกับเรื่องการเงินเรื่องการงานเรื่องอย่างอื่นมากกว่านะคะ กระทั่งในเรื่องของครอบครัว จริงๆ ดวงดาวเนี่ยดาวพลูโตกับดาวศุกร์เข้าไปกุมกันอยู่ในเรือนครอบครัวของคุณ อาจารย์มองว่าคนที่เป็นคนโสดอิทธิพลค่อนข้างน้อยนะ คุณอาจจะไม่ได้อยากจะมีคู่ในเดือนนี้ล่ะนะ ดาวพุธกับดาวเสาร์กุมกันในเรือนที่ 5 ของคุณ มันมีล่ะนะคะความคิดซีเรียสเกิดขึ้นเนาะการที่คิดมากการวิตกกังวลในเรื่องการอยากมีคู่เกิดขึ้น แต่ก็มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมและดีนะ ถ้าอาจารย์มองนะคะ ดาวที่มันทำมุมอาจจะส่งผลเสีย ถ้าคุณเจอใครที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้เป็นไปได้นะ อาจารย์อยากให้ผ่านมกราคมไปก่อน ถ้าผ่าน 29 มกราคมไปก่อนจะดีที่สุด เพราะว่าดาวศุกร์เดินถอยหลัง ดาวความรักเดินถอยหลังตั้งแต่ 19 ธันวาจนถึง 29 มกราส่งผลไม่ดีเท่าไหร่กับเรื่องของการจะเจอความรักความสัมพันธ์ ถึงแม้จะ lover ขึ้นมาก็ตามแต่พลังงานอย่างอื่นนะ ไม่ส่งผลเด่นชัด อาจารย์ขอบอกว่าคนโสดอย่าเพิ่งมีคู่ก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเจอใครก็คบๆคุยๆไปเล่นๆเนาะไม่ต้องสนใจไปก่อนค่ะ ต่อไปคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรอ้าวนะไพ่ที่ได้คือ The Seven of Pentacles 7 เหรียญนะคะ Five of Wands 5 คทาแล้วก็ 9 คทาเกิดขึ้นมาเนาะแล้วก็มีไพ่ที่ Goodbye เกิดขึ้นนะ Oracle นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นไพ่ลักษณะแบบนี้ก็เหมือนที่อาจารย์บอกคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหลายๆคนมีเกณฑ์ต้องจบต้องจากต้องลาจากโดยที่คุณเต็มใจเองนั่นแหละนะโดยที่คุณเต็มใจจะออกไปเองนั่นแหละจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคนที่เป็นคนคุยการพัฒนาความสัมพันธ์สามารถเกิดขึ้นได้ไหมอาจารย์ว่าค่อนข้างที่จะยากนะยกเว้นว่าต้องไปดูอันนั้นคนที่มีคู่อยู่แล้วดีกว่าคนคุยการพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นค่อนข้างได้ยากนะฮะยกเว้นว่าตัวเขากับตัวคุณเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงอะตามทั้งลัคนาและราศีคือสอดคล้องเป็นคู่กันจริงๆซึ่งโอกาสจะเกิดขึ้นน้อยมากนะชาวตุลบางคนยังเลือกไม่ได้เลยซะด้วยซ้ำมั้งจะเลือกใครซ้ายดีขวาดีบางคนคบซ้อนมาตลอดคบสองคนมาตลอดแต่ชาวตุลแปลกอย่างหนึ่งนะการคบซ้อนของคนสองคนเขาไม่ได้มองว่าเขาว่าคบซ้อนนะเขามองว่าเขาให้ความยุติธรรมคนทั้งสองคนต่างหากเนี่ยชาวตุลนะฮะเพราะฉะนั้น goodbye เกิดขึ้นบ่งบอกลักษณะของการที่คุณต้องจากต้องจบก็เป็นไปได้นะ ลักษณะของ energy พลังงานไพ่ไม่มีพลังงานด้านความรักหรือการ improve ความสัมพันธ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเอาล่ะถ้าใคร บอกว่าอาจารย์ขามันก็เฉยๆไม่มีอะไร movement ดีแล้วค่ะก็ปล่อยให้มันเฉยๆไปนะคะให้มันข้ามผ่านเดือนมกราก่อนพลังงานดีๆอาจจะไหลเข้ามาแล้วก็อาจจะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นก็ได้หลังจากนี้เนาะแต่ตอนนี้ยังค่ะ อ้าวถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง A Kiss to Remember นะคะไพ่เมดีดีมากๆกับ Oracle เนาะ The Queen of Cups The World แล้วก็ The King of Swords นะคะลักษณะของไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกของการที่ คุณอยากจะสร้างครอบครัวนะคุณอยากจะ มีลูกอ่ะอยากจะเป็นพ่อคนเป็นแม่คนขึ้นมาชัดมากๆนะเพราะว่าดาวพลูโตกับดาวศุกร์เข้าไปกุมกันในเรือนครอบครัวของคุณคุณอยากจะเป็นพ่อคนน่ะถ้าเป็นผู้ชายเป็นแม่คนคือคุณอยู่ในช่วงการตกไข่อยากเป็น คุณแม่อยากมีลูกนะคะอยากมีครอบครัวกับใครสักคนนะคิดจริงจังกับใครสักคนเรื่องการสร้างครอบครัวอาจารย์ใช้คำว่าสร้างครอบครัวนะเหมาะกับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้สำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่เป็นแฟนกันแล้วความสัมพันธ์โดนอัปเกรดแล้วก็ยกระดับขึ้นอย่างแน่นอนนะคะทีนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาว ยูเรนัสอยู่ในเรือนที่8ของคุณแล้วทำมุม square กับดาวเสาร์มันเกิดเขาเรียกว่าความปุบปับฉับพลันกระทันหันเกิดขึ้นได้ทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อนอย่ารีบด่วนตัดสินใจอย่ารีบเร่งด่วนเนาะดาวเสาร์อยู่ในเรือน romance ของคุณนะความสัมพันธ์สมมติอย่างเงี้ยหลายคนอยากจะแต่งงานเลยเพื่อจะสร้างครอบครัวใช่ไหมคะอาจารย์แนะนำนะอิทธิพลตอนนี้มันส่งผลให้คุณนะมีความรู้สึกอยากทำอยากทำนะแต่ถ้าเป็นไปได้รอให้ผ่านมกราไปก่อนนะคะดาวศุกร์ก็ถอยหลังดาวพุธก็ เดินถอยหลังจนถึงตั้งแต่14 มกราถึง 4 กุมภาเพราะฉะนั้นความคิดอาจจะเข้าใจผิดพลาดได้ง่ายอยากให้รู้สึกจริงๆหลังจากมกราคมผ่านไปแล้วนะคะคนที่มีคู่เนาะอาจจะต้องใช้เวลาแต่อาจารย์มองว่าดีค่ะความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลจันทร์บอกเลยมกราคมนิ่งนะคะนิ่งเพราะฉะนั้นก็ปล่อยนิ่งไปก่อนนะคะรอต้อนรับเดือนหน้านะคะที่จะดีกว่าเข้ามาดีกว่าเนาะโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะสั้นๆกระชับได้ใจความเนาะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ